พาพี่น้องมาชมวิว สวนสาธารณะพี่น้องเอ้ยมาเอา วันนี้พาพี่น้องมากินข้าวข้างนอกเด้อพี่น้องนะ มา ลุยเลย สวัสดีครับทาทา channel ผมพ่อพี่น้องเช่นเคยครับผมวันนี้พาพี่น้องมา โคกมาป่าเด้อ <laughs> มา อยู่หลังโรงงานครับพี่น้องมันจะเป็นสวนสาธารณะผมสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งวนๆจังหน่อยก่อนคลิปอยู่ครับหลังโรงงานผมครับจากหันก็จะเป็นโรงงานผมฟังผมนะครับนะมาพระเจ้าเปิดนี่เขาแล้ว แต่ว่ากันบ่มีงานหรอกว่าจังมาถ่ายคันมีงานก็มาบ่ได้เพราะว่ามันต้องข้ามถนนมานะพี่น้องเนาะมาลุยเลยก้อยไข่มดแดงพี่น้องหาแง่น้ำบุญนี่ล่ะธรรมชาติเลยเบ้อบอกไปเนาะมาผักกระโดนมะระขี้นก หอมผักชีนี่แค่นี้ครับไอ้ผักข้าวหมูนี่มาลุยเลยเดี๋ยวแซ่บน้ำกันครับ ก่อนที่ไปแซ่บไปเด้อก็ฝากกดไลค์กดแชร์แฟนเพจทาทา channel เพจน้ำเด้อพี่น้องเด้อ มา จวดมันโหลดเงาหลายยายห่าง โอ้เขาท่าเขาท่า เขาท่าบรรยากาศ เสียงจักจั่นจักหน่อยหนึ่ง อืม บรรยากาศดีแซ่บเสือเจ้ากับพี่น้องแซ่บเสือมาเด้อมาเด้อ อืมต้นไม้ ถ้ามีโอกาสมีเวลาผมก็จะอยากมาถ่ายให้มันกี่ละ แต่มันเห็นงานนะพี่น้องเนาะ อืม เวลาหน่อย แก้วแล้วเนี่ย อากาศดีพี่น้อง ไข่มดแดง เงี้ยมแดงกับเสียมเนี่ย มันต้องหอบของมาลุ่งมาลังมาถ่าย ทั้งโต๊ะทั้งอย่าง เวลางานเลยพี่น้องเนาะมันก็ ดูบ่ดี อันนี้ว่างอีหลีเด้อนี่ งานบ่มีอีหลี อืมก็เป็นสนาม วอลเลย์เฮ้ย เออสนามวอลเลย์สนามตะกร้อ ชัดเจ๋วดี อันแดดจังหน่อยนึงดิครับ โอ้เขาทาพี่น้องแซ่บๆนะนัวปลาแดก เงียบดี นี่ ผักตายแรงบ้านเขาอีกหอมดีดี ต้นน้อยๆขิงๆดิ หอมดีแต่นะ อหย่างน้อบะ นี่บ่พี่บ่ มาหับไปวะ <laughs> อืม มันกระโดดน้ำ สดเอา สดเอาเลย ก้อยไข่มดแดงกับบรรยากาศธรรมชาติ ธรรมชาติกลางเมือง <laughs> ครับ ลมเย็นดี มันจิพาพระเขาผมไปมั้ง อู้ยเอา ทำแบบไง ห่อเมี่ยงกันนะ เมี่ยงไข่มด เป็นโจก มันต้องแม่เป้ง มามาพี่น้องมา โอ้ อืม เอา ไม่ น้อยๆแก่เนี่ย ร่มเย็นสบาย อืม ว่าจะเอาน่องงัวจักกันเด้อ อื่นบ่ล่ะคือจังได๋ อื่นก็ขายเบิดก่อน ตลาดลาว เสาร์อาทิตย์ มันเป็นทางวนลงมา เส้น ศรีนครินทร์สิไป บางกะปิ รถมันวนโค้งลงมามันก็เลยเบาเสียงไปพี่น้องมันเลยใส่ความเร็วบ่ได้ มันก็เลยเสียงบ่ดังบ่ได้ มันว่านักกีฬา เออ เอาเปมาแขวนนอน ผมเห็นคนมานอนอยู่ ถ้าเจ้าสินอนบ่วะ พี่น้อง อันนี้ผมซื้อมาสองไอ้สามขีดเด้อขีดละห้าสิบบาท ในไลฟ์ครับ อืม ครับ โอ้อย่างนั่งนอนดนเด้คือเย็นแต่ว่า เสียงนกฮ้อง โอ้ เผ็ดอยู่เว้ย อ้ายคักคักคัก เหมือนตัว เออ อืม ก็เอา จะค้ำกันนะ เดี๋ยวหาไผ่ด้วย เอา อืม เอา โอ้ยพี่น้องวะ ก้อยไข่มดแดงเบิร์ดแอดแสดครับบรรยากาศธรรมชาติครับพี่น้อง ครับ โอเคครับพี่น้อง ขอบคุณทุกแรงทุกซับทุกการติดตาม ทุกกำลังใจที่บ่ถิ่มกันนะครับเด้อ โอ้อิ่ม เอาลาไปแล้วพี่น้องคันมีโอกาสที่ดีก็สิมาถ่ายบางอยู่หรอครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับผมพี่น้อง